โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ผมก็แบบได้ เอเลี่ยนx มาพอดี ผมก็จะมารีวิว เอเลี่ยนx กันนะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง อันดับแรกก็จะต้องเป็น skill Z อ่า skill Z ก็คือการบินนะครับ บินไปเลยโอ้ยแค่ติดหิน โอเค แล้วก็บินไปเรื่อยๆ skill อันนี้ก็จะบินเร็วมากครับ บินโคตรเร็ว แล้วก็มาดู skill X กันครับ X ก็จะเป็นการ warp C ก็จะเป็นการระเบิดพลังนะครับ วงกว้างมากโคตรใหญ่ เป็นสีดำๆด้วยโอเค ต่อไปผมก็จะไปลองทดสอบ damage กันนะครับอ้าวไม่ใช่ skill F แล้วก็ทดสอบ damage นะครับ มันก็จะอยู่แถวๆไหนสักที่นั่นแหละครับ แถวสนามบอลเออสนามบอลนั่นแหละ โอเคโอ้ยโอ้ยเดินมาโอเคถึงแล้วเราก็จะมาลอง skill F กันก่อนนะครับ F ก็จะเข้าทีละสองพันนะครับดูตายต่อยตายได้เลย X มี X ทำดาไม่ทำ damage นะครับ โอเค E ก็จะระเบิดแล้วก็เข้าที่พันสองพันสามพันสี่ก็ประมาณสามสี่พันนะครับ โคตรแรง แรงจัดจัดอะโอ้โหแล้วก็ทำอะไรต่อดีเนาะแล้วต่อไปก็จะต้องเป็นขั้นตอนการควบคุมร่าง ultimate ครับ อ่าผมควบคุมไม่ได้ ทีนี้ก็จบเลยสิครับ ควบคุมไม่ได้ร่าง ultimate ทีนี้ก็คงจะต้องจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แหละครับ เพราะผมควบคุมร่าง ultimate ไม่